อ่าสวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ การหา Digimon ตัวใหม่ๆมาเล่นนะครับ ก็นอกจาก การทำ quest ภายในเกมนะครับ หรือการร่วมกิจกรรมของทาง จี เอ็ม ก็ยังมีการ อ่า drop ไข่มาฟักนะครับ แต่ว่าสำหรับในคลิปนี้จะแนะนำเกี่ยวกับ การซื้อจากไอเทมมอลนะครับ โดยกดมาที่ร้านไอเทมนะครับ แล้วก็เลือกที่ Digimon อ่าพอเข้ามาในหน้าต่างนี้ก็จะมี Digimon หลากหลายตัวให้เรา ได้เลือก ซื้อกันนะครับ ก็ สำหรับในคลิปนี้ผมเลือกเป็นเบตามอนนะครับ โดยผมมีมาแล้วนะครับจำนวน ห้า ใบด้วยกัน อ่าหรือใครจะ drop เป็นไข่ drop จากเบตามอนก็ ลองไปหากันดูได้ครับ หรือสายการพัฒนาของ Digimon ตัวนั้นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสิ่งสำคัญที่จะต้องมีสำหรับการฟักไข่ด้วยนะครับ นั่นคือ Data นั่นเอง โดย Data จะมี การ drop ได้เหมือนกันนะครับ โดยจะเป็นเนี่ยครับ อ่าไข่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บิตนะครับในการสแกน ซึ่งเมื่อสแกนออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็น Data ธรรมดานะครับ อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วน Data ที่อยู่ใน Item Mall นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น Data ธรรมดาเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็ Data จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อซื้อมาแล้วก็หน้าตาก็จะคล้ายๆแบบนี้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของกิจกรรมนะครับ จะเทรดไม่ได้ แต่ว่าของจาก Item Mall จะเป็นขอบสีเหลืองเทรดได้นั่นเอง เอาละครับ ก่อนที่จะ มาฟักไข่กันนะครับ ไข่ที่ซื้อจาก Item Mall เราก็ต้องมีการ สแกนก่อนเพื่อตรวจสอบระดับว่าไข่ใบนั้นเราจะได้ระดับเท่าไหร่นะครับ โดย Digimon ที่จะสามารถทำการฟักได้จะมีระดับ สาม ขึ้นไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะสแกน กันได้เท่าไหร่บ้างนะครับ โดยเข้าไปที่เครื่องสแกนนะครับ แล้วก็ อ่า คลิกเลือกไปที่สแกนเลย ซึ่งเราจะสแกนเพียงแค่ครั้งเดียวพอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไข่ใบเดิมไปสแกนซ้ำมันจะเป็น ไอเทมอย่างอื่นไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าจะสแกนได้ระดับอะไรบ้างนะครับ จำนวน ห้า ใบด้วยกัน ไปกันเลยครับ อ่ะ โอเค สำหรับ ห้า ใบของผมก็ได้ระดับ สี่ เต็มวัยมา สาม ใบนะครับ แล้วก็ระดับ สาม ร่างสมบูรณ์มา หนึ่ง ใบ แล้วก็ระดับ สี่ ร่างสมบูรณ์มา หนึ่ง ใบ อ่า ซึ่งร่างที่เขียนอยู่นะครับ นั่นก็คือเมื่อฟักไข่ออกมาแล้วจะสามารถ แปลงร่างได้ถึงร่างนั้นๆเลย โดยไม่ต้องใช้ Evolutor เพิ่มนะครับ อ่า อย่าง ใบนี้ที่เป็นระดับ สี่ ร่างเต็มวัยก็จะแปลงร่างได้ถึงร่าง ซีดามอนนะครับ ส่วน ระดับ สี่ ร่างสมบูรณ์ก็จะแปลงร่างได้ถึงเมกาซีดามอนที่เป็นร่าง สาม เลย ซึ่งหลังจาก ร่างนั้นๆจะต้องใช้ Evolutor ในการปลดเพิ่มนะครับ อ่า เราก็จะมาเปิดหน้าต่างเครื่องฟักไข่กันนะครับ อ่า โดย กด เข้ามาเลย เราก็จะเห็นหน้าต่างเยอะแยะนะครับ โดยการลงทะเบียน อ่า ก็คือการ เลือกไข่ลงไปนั่นเอง ซึ่งเราสามารถกดตรงนี้ หรือว่าจะเลือกที่ไข่ก็ได้นะครับ อ่า อย่างผมเลือกใบนี้ละกัน แล้วก็เราจะเห็นปุ่มนี้ครับ ปุ่มใส่ Data อ่า ตรงนี้ก็จะเขียนว่าระดับต่ำนะครับ นั่นคือ การใส่ Data ธรรมดาแบบนี้หรือแบบอย่างนี้นี่เองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรากดเปลี่ยนปุ๊บ ก็จะเป็นการใส่ Data ระดับกลาง ซึ่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่า โดยจะเป็นไอเทมหายากนะครับ เป็น ของที่หาได้จากกิจกรรมนะครับ ซึ่งนานๆจะมาสักทีหนึ่ง แต่ว่าการฟักไข่ไอเทมมอล ตอนนี้ อ่า เราจะใช้แค่ระดับต่ำ อ่า คือระดับธรรมดานั่นเอง ส่วน อ่า ช่องนี้คือช่องใส่ backup ดิจิทามะนั่นเอง ซึ่งการฟักไอเทมมอลเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ backup ในการฟัก เพราะว่า ระดับ ที่สแกนมาได้ของไข่เนี่ย มันก็คือระดับสูงสุดที่เราจะฟักได้ครับ ซึ่งไข่เราใบนี้เป็นระดับ สี่ นะครับ สี่ ร่างเต็มวัย แล้วก็จะฟักได้แค่ระดับ สี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาฟักเลยดีกว่า ก็กดใส่ Data ไปเลยครับ อ่า ยังไงก็ติดแน่นอนครับสำหรับ ไข่จากไอเทมมอลนะครับ อ่า เมื่อถึงระดับ สาม เราจะเห็นได้ว่ามีปุ่มให้กดฟักได้ครับ ถ้าเกิดเราลองกดเนี่ยมันก็จะเป็นการตั้งชื่อ แต่ว่าอันนี้ไข่เราได้ถึงระดับ สี่ เราก็จะกดอีกครั้งหนึ่ง อ่า ก็ระดับ สี่ แล้ว ทีนี้เมื่อเราจะกดปุ่มใส่ Data อีกครั้งเนี่ย เราจะเห็นว่า มันกดไม่ได้นะครับ เพราะว่า เป็นระดับสูงสุดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราจะฟักเพิ่มเนี่ย ก็อาจจะทำได้ครับ โดยการใช้ Data ระดับกลาง อ่า แต่ว่าเดี๋ยวเรา จะมาฟักตัวนี้กันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยว Data ระดับกลางเราจะพูดในโอกาสต่อไปนะครับ ก็กดปุ่มฟักไข่ครับ แล้วก็ตั้งชื่อ เอาอะไรดี อ่าเบตามอนสี่สิบแปดแล้วกันไม่รู้จะตั้งอะไร อ่าเมื่อฟักออกมาก็ มันก็จะมีหน้าจอโชว์มานิดนึงแล้วกัน ก็ตอนฟักไข่เราจะเห็นสายร่างพัฒนาครับ ก็ตั้งแต่ร่างเจริญวัยจนถึงร่างสุดยอดนั่นเอง ส่วน Digimon โหมดยังไงเดี๋ยวจะ มีการเช็คดูอีกทีนะครับ อ่าแล้วก็ได้มาละ เบตามอน มันก็จะอยู่ในช่องนี้นะครับ อ่าลอง ออกมาดู โอเคเบตามอน ครบถ้วนนะครับสำหรับ การฟักไข่ แล้วเดี๋ยว จะมีการฟักไข่อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราจะใช้ Data ระดับกลาง เดี๋ยวจะพูดในโอกาสต่อไปนะครับ ในการ ฟัก ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ